ผมชอบเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็กๆ ที่ SPU ผมได้เรียนกับอาจารย์ที่ทำงานด้าน เอ ไอ จริงๆ และได้สร้างแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้จริง ที่นี่ทำให้ผมรู้ว่าเทคโนโลยีของผม จะเปลี่ยนโลกได้ ผมรักการสร้างคอนเทนต์ ที่ SPU มีสตูดิโอที่ครบวงจร และให้โอกาสผมได้ร่วมงานกับผู้กำกับจริงๆ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ การเป็นทนายคือความฝันของผม ที่ SPU ให้ผมได้ลองว่าความในศาลจำลอง และได้ฝึกงานกับทนายตัวจริง หลักสูตรที่นี่ผลักดันผมให้มั่นใจว่าเราปกป้องความยุติธรรมได้ ผมหลงใหลในการเดินทางและภาษา ที่นี่ได้เรียนทั้งการออกแบบเส้นทางท่องเที่ยว และการพัฒนาภาษาที่ใช้งานได้จริง งานในฝันใกล้แค่เอื้อม ผมชอบเจอเพื่อนใหม่ๆ และชอบเรียนรู้วัฒนธรรม ที่นี่ผมได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน และได้มีโอกาสได้เรียนแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศ ที่ SPU โลกของผมกว้างขึ้นมาก ธุรกิจคือทุกอย่างของผม ที่ SPU ผมได้ลองทำธุรกิจตั้งแต่ยังเรียนอยู่ และมีอาจารย์ที่เป็นผู้ประกอบการจริงมาคอยให้คำแนะนำ นี่แหละนี่แหละที่ทำให้ผมกล้าลงมือทำ เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง ที่ SPU